โอ้
มันเต้นใส่อีกปะ
เออเต้น
เออต้องต้อง
พี่ปิดจอเลยถ้าตายตายแล้วอะ
ต้องต้อง ต้องเขกต้องเขกเพื่อนแล้วแหละมาหาได้ไงวะเฮ้ย
โอ้ดักกาตีไม่เหี้ยโคตรเด็กน้อยอ่ะ
เออ เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบอยู่นะครับไม่ต้องชุบแขนนะชุบอยู่ชุบอยู่
ฮะ ฮะ
มันกระจอกยังวะ
พยายามจะเปิดไมค์ในเกมทำไมอ่ะ
โอ้มือโอ้
เด็กก็เกินไป
ดักกาตีไม่ทำเก่งมาดูดูดิ อืม เนี่ยไก่ทีมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
พี่อาร์ม stream เสียงไม่ตรงกับภาพใช่ใช่มัน stream นะ มันก็เลยไม่ตรงกับภาพ แก้วัน
โอ้แม่งจะดาวเลยว่ะคุณดู โอ้เต้นใส่กู
<laughs>
เต้นไก่ด้วยจะดาวแล้วโดนหัวร้อยสี่แปดกับโดนตาเม็ดขาวไปอีกอ่ะ ก็ยิงแบบสีแดงนะไม่เอาสีขาวนี่ค่าเงินยูเอสเอ้ยสามสิบหกเหรอโอ้โหไทยสามสิบสามเลยเหรอใช่เหรอ
อ้าว
สามสิบสามเลยไอ้อาม คุณเว้ย
ฮะ ตอนนี้ตอนนี้สามสามแล้วเหรอ
เออกูพิมพ์นี้ค่า
อืมขอบคุณขอบคุณที่บอกนะคะ
ค่าเงิน
พอดียังไม่ค่อยรู้อ่ะ
เออสามสิบสามจุดหกสี่เลยว่ะ
เออพี่แล้วแล้วเงินกีบอ่ะคือ
โคตรตึง
มันบาทหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ของเงินกีบอ่ะของเราอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เปิดดูตะกี้ครับเออจริงจริงจริง
หมายถึงว่าของเราอ่ะ เออ
แคนยักษ์ด้วยเอ้ยแคนยักษ์อะไรตะกี้นี้อ่าได้เล่น
แทนได้อยู่แล้วเหรอ
เออ ผู้หญิงเลยนะตัวผู้หญิงเลยนะแบบพี่เปิดแบบร้อยสี่แปดกับ damage ขาวอีกอะแบบมันจะดาวจริงๆอะมันเหลือไม่ถึงสิบอะเลือดอะดูทรงอะ มันโดน damage ขาวพี่ไปสองนัดอะ
ใครใครเขากล้าทำ
ร้องเพลงต้องมาละเออ ดูปลาดูปลาทุกวันไม่ได้เป็นเพื่อนในเกมปลาที เป็นเพื่อนในเกมมันต้องเป็น support เขาดูไม่งั้นเดี๋ยว support ก็ไม่มีพื้นที่ว่างครับผม น้องจิตรดาน้องอย่าผลัดนะ เลือดมันเหลือสี่พี่คำนวณละเออ จริงเหรอไอ้ครับไอ้พูดจริงไหมเนี่ยตะกี้มันมีร้อยสี่สิบแปดอะ
เพื่อนโดนเพื่อนด่า
ที่ชัวร์ๆนะร้อยสี่สิบแปดกับ damage ขาวเท่าไหร่อะมองไม่ทันอะ
เอาเพื่อนด่าว่าอะไรอ่ะ
ตรง
หาดัก
ทรงผมโอป้าหน้าตาอบอบแบบนี้ก็ไม่เอาเออ
สตรีมดีกว่าจะลงละเราโดนมาดักโอเค
อาชีพนี้อยากตรงกูเขกครับป่าวะ
เออไปเรียนแล้วนะพี่ ครับตั้ ใจเรียนนะครับ
แคนยักษ์ยิงพี่ พี่โดนเขาเปิดฟรีไงตอนที่พี่เก็บของน่ะ ถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ไม่โดนเปิดฟรีอ่ะเขาเอาพี่ไม่ลงหรอกยังไงเขาก็ต้องตายคนดูตะกี้นั่นน่ะ ทำทรงตึงแต่ไม่ได้ตึงหมดกันนั่นเนี่ย ทำทรงเต้นไก่ ไม่ได้ตึงเลย บอกเลยเต้นไก่ใส่ไปคนแล้วน้อง
พี่เจมส์อย่าดีดมาวิทไลนะ
คนเยอะ
เยอะมาก
โอ้
ใช่พี่ผมหนีไม่ได้
เยอะโม กูเจอแล้วแหละ ว่าน่าจะเยอะจริง หกพันดวงเฮ้ยเฮ้ยยี่เป็นคนดูข้างกูวันนึง
มาหนึ่ง
โอ้โหแม่กูส่งจะปักหมุดดาวกูตายฟรีเลย เนี่ยเต้นไก่ที่วัดที่เดียวกันนะ คือกูปักหมุดดาวไม่ได้เก่งไงคือมันยิงกูฟรีกูดูกูปักหมุดดาวกูอย่างชอบเลย โอ้โห เออเออเต้นหน่อยครับเต้นหน่อยครับโคตรเท่ครับโคตรเท่เลยครับอืมโคตรเท่เลยครับ โคตรเท่เลยครับอืมโคตรเท่ครับโคตรเท่เลยนะโคตรเท่เลยครับ โคตรเท่เลยครับโคตรเท่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตีไก่ตีตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ โคตรเท่อะ เขาไม่คัดมารยาทกันหน่อยเหรอคนดูจริงๆมารยาทอย่างนี้เขาเข้าเคียนกันด้วยวะมันไม่เหมาะสมมันไม่สมควรนะครับทำมารยาทแบบเนี้ย
อ้าวเหลือสองละ
ใช่เอ้ยคือกูคือกูไปหยุดกูกูวิ่งไปแล้วกูหยุดกูจะปักกูจะปักหมุดดาวใช่ไหมกูไม่ได้ดูอ่ะเข้าใจไหมพี่เจยังมาส่งดาวไงกูไม่ได้ดูจอเข้าใจไหม
ลงทีเลย อืม
งงเลย
<laughs>
มันยิงแบบยิงกูฟรีอ่ะอืมงง
พี่ถ้าแล้ว แล้วแล้วถ้าถ้าไม่เข้าใจ
กูไม่เข้าใจทำทรงเหมือนตึงไงอ่ะ
โอ้
ถ้าแบบว่ายิงแลกกันแล้วพี่สู้ไม่ได้แล้วแบบยิงได้ไม่โทษเลยกูดู แม่งอันนี้กูแบบว่าปักหมุดดาวอยู่อ่ะ ไอ้เขียวเลยเดี๋ยวกูเขก พี่เจนนี่บักฮานี่ ขอบคุณพี่เจนมากเลยครับผม หกพันดาวใช่ก็พี่ปักหมุดดาวมาตะกี้นี้เขาเลยยิงพี่ได้ฟรีแล้วก็เต้นกันใหญ่เลย ตึงจัดอะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรน่ะ
ฝันดีนะครับฝันดีครับอ้าวยังไม่ได้นอนอีก ถึงจะวิ่งอ้าว พอตื่นแล้วล่ะพี่ <laughs> พูดแล้วขำอ่ะ
เออ โอ้แม่งดักอาตีไม่เฮีย
บอกให้พี่เจมมาตีกองสามชาหน่อย
ดักอาตีมามาถึงนี่อะมึงดูดิคนดู เอ๊ะกระจอกเกิน
เออ
โอ้
มันด่าฉันเพราะฉัน
โอ้
มันเต้นใส่อีกปะ
เออเต้น
เออต้องต้อง
พี่ปิดจอเลยถ้าตายตายแล้วอะ
ต้อง
โอ้ดักอาตีไม่เฮียโคตรเด็กน้อยอะ
ต้องเขกต้องเขกเพื่อนแล้วแหละมาหาว่าใครอย่าวะเฮ้ย เออ เอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบอยู่นะครับไม่ต้องชุบแก่นนะชุบอยู่ชุบอยู่
ฮะ ฮะ
มันกระจอกจังวะ
พยายามจะเปิดไมค์ในเกมทำไมอ่ะ
โอ้มือแล้ว
เดี๋ยวจะเกมไป
แต่กะดีไม่ทำเก่งมาดูดูดิ อืม เนี่ยไก่ทีมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ๋อ ทำทำไมทำไมชอบให้คนด่าเนาะ
ทำนิสัย เออจริง
เป็นไรพวกนี้ แบบ
ไอ้เหี้ยได้หนักทีมอ่ะ
ประสาทหลอน
คือคนอื่นเขาก็มองเกมเราย่ำแย่อยู่แล้วอ่ะยังแบบว่ามา
เออมาทำนิสัยอย่างเงี้ย
คนคนใหม่ๆเข้ามา
แบบคนนอกอ่ะวงการใช่คนอื่นเนี่ยนอกวงการ Free Fire เขาก็มองว่าเกมแบบสังคมแย่แล้วอ่ะแล้วมีไอ้พวกที่แบบว่าทำนิสัยแย่ๆแบบเนี้ยเนี่ยที่คนอื่นเขามองอ่ะก็ไม่โทษหรอกคนดูมันเกมอ่ะจริงๆอ่ะเกมมันไม่ได้แย่หรอกครับแต่ไอ้พวกไอ้พวกแบบคุณนั่นแหละครับที่ทำให้เกมมันดูแย่ลงนะครับ
อืม ใช่ ใช่ ใช
คุณฟัง่ผมไว้นะที่คุณอื่นอะที่เกมอื่นเขาที่เกมอื่นเขาได้ด่าพวกเราอ่ะไม่เขาไม่ได้ด่าที่ตัวเกมมันไม่ดีหรอกครับเขาด่าเพราะว่ามีคนแบบพวกคุณนี่แหละคุณดูคุณทำนิสัยดิครับมันสมควรไหมทั้งที่ผมไม่เคยไปทำอะไรให้คุณอ่ะ แล้วคุณมาดักสตรีไม่พอคุณยังแบบยังมาเต้นไก่เนี่ยเพื่ออะไรครับ
มันมันมันกระจอกเกินอ่ะไอ้เหี้ย
คุณดูตัวเองหน่อยนะผมนะ คุณดูนิสัยตัวเองหน่อยว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันสมควรไหมนะครับ อย่าผมสอนเลยจริงๆแต่คนอื่นอ่ะผมไม่โทษหรอกครับที่คนอื่นเขาจะว่า
โตโตกันแล้วครับ
เพราะคนอื่นเขาที่เขาเข้ามาเขาไม่ได้เจอคนดีๆแบบคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้เขาไม่ได้เจอคนดีๆแบบที่แบบคนอื่นเขานั่งดูทีมผมเนี่ยเขาไม่ได้เจอคนแบบนี้แต่เขามาเจอคนเหี้ยๆแบบคุณนะครับเขาเลยคิดว่าแบบเกมเราสังคมมันเป็นแบบนี้
ก็พูดไปว่าเดี๋ยวจะฟังจริง
จริง
<laughs>
มองดูตัวเองหน่อยนะครับ
ไม่สมเพศตัวเองบ้างเหรอวะเนี่ย
จริง
ตักฟ้าบวชอีกแล้ว
คือดักสตรีมไม่พอคือแบบว่าจะแบบว่าเล่นดีๆก็ได้นะเล่นตามเกมไปอ่ะ วัดวัดกันไปเลยก็ได้มาต้นเกมอ่ะ
เคนเคนน้อยนี่คือแคนใครอ่ะ
โอ้แต่ก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอครับ
เออร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออ
แต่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 ก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ดังนะ
คือแคนใครอ่ะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
เพลงอะไรใครเนี่ย
โอ้
แล้วกูว่าไม่เป็นไรอ่ะ
ฮัลโหลครับมาเอาของมาเอาของแล้ว
โอ้โหกูว่ากูว่าเดี๋ยวกูหลับอ่ะคนดูเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ย
เขาเขาได้อยู่ในดีดว่าคนเนี้ย เพื่อนมาเอาของนี่ ฮัลโหลพี่เขาได้อยู่ในดิสปะคนเนี้ย ยินปะ เอ้ย ไม่อย่าบังเราไม่บัง อุ้ย ไหนใครทำพี่เกมวะเฮ้ยมาดิ
เนี่ยอยู่กับกูแค่เนี่ย บนบ้านกูเนี่ยรู้ใช่หรือเปล่า
พี่เจมเอาเอาออกมาเล่นไกลๆหน่อยพี่
เดี๋ยวผมจัดให้พี่เจมส์ นาลีครับผมนั่งดูตั้งแต่ตีห้าแล้ว อุ้ย ผม
ใช่เนี่ยตามมาถึงเนี่ยดูดิเนี่ยเพราะเขาเจอคนที่ใส่แบบคุณเนี่ยครับเนี่ย
มาดิ หืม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 
เนี่ย
เต้นดิเต้นดิ
เนี่ยแคนยักษ์อ่ะ โห
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้นิสัย
มาหนึ่ง เฮ้ย
ปิดไปปิดไปปิดหน้าจอไป ปิดหน้าจอ
โอ้นิสัย
เหี้ย
เนี่ยครับ อย่าโทษคนอื่นนะเวลาคนอื่นเขาด่าเกมครับ
<laughs>
เขาเจอคนแบบนี้ครับจริงเคนยักษ์เนี่ยยักษ์คาราเลยอย่างมนุษย์อะไรกินเนี่ย
เฮียเอ้ย พาเป็นนอนดึกเหรอมันไม่ตื่น ใช่ใช่เมื่อคืนให้มัน
แบบมีปัญญาแค่ดักสตรีมอ่ะงัดต่อต่อหน้าตรงๆกับผมไหมอ่ะ โอ้
<laughs>
คือดักสตรีมแล้วไม่ได้ที่หนึ่งนะคือแบบว่ากระจอกมากเลยนะครับเดี๋ยวดูนะ
ไม่ฝีมือไม่มีอ่ะ ไปเดินสี่เลยอามไป
ดักสตรีมแล้วไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
เนี่ยลงลงสีเนี่ยอามลงลงสีฟาร์มของก่อนดิ ลงด้วยกันก่อนเลยเดินสี่เลยเนี่ย
เอ้ยลงสี่เลยสี่เลยเดินสี่ที่มาดิ
ลงสี่เนี่ยเดี๋ยวมันมาหาแล้วมาเนี่ยมึงมาเนี่ยกูลงสี่เนี่ยมา
พี่เปิดจอเลยแบบสี่คนลงมาเลย เมื่อกี้มันผมก็ตัดไปหนึ่ง แม่งเอ้ยโดนเข่าไหล กูตายว่าไม่ทัน จะได้ เดือดแล้วเดือดดักสตรีมไม่ได้ตึงอีอีใช่พี่พี่ระบายพี่ด่าดิพี่ก็ดินมาเอาเลย จำไม่ได้ครับก็แล้วแต่งาน ใครนะ
ใครมีอะไรบ้างไม่มีใครคอยกระบอกเนี่ย
ใครน่ะจำไม่ได้น่ะ
ใครมีอะไรบ้างอ่ะ
มันมีคาคออยู่ข้าง
ตรงไหนอ่ะ
ๆไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพี่ข้างข้างบนน่ะ ผมเห็นน่ะ ไม่รู้ใครเก็บไปยัง
พี่ได้ไปกระบอกแล้ว เข้าบนไหนวะ
แล้วบนข้างบนโกดังใช่ปะ เฮ้ยพี่อย่ามัวแต่ฟาร์มนะผมว่ามัน พี่เปิดจอใช่ไหม
เขาคงอิจฉาพี่แหละ ฮะ ทุเรศกูดู
ตอนนี้พี่ได้เปิดจอปะ
เปิดแล้วปิดทำไมอ่ะ
มาดิให้มันมาเลย
มาเถอะไอ้เหี้ยมาเถอะเนี่ยอยู่ซีเนี่ยมาเถอะ
ผมรอแล้ว
ไม่อยากอยู่ไหนวะไม่เห็นนะ ไอ้นั่นอะ
นี่นี่พี่คาคออยู่นี่
มีเหรอ
นี่นี่
ผมเล่นเวกเตอร์นะพี่
โอโอเคครับ เขาเขาไม่อกี้เขาพูดในไหนอะ
เป็นไอดิ
คนใน
เนี่ยมาเลยครับเนี่ยผมอยู่สามพอเนี่ยมาเถอะ
มันหลับไม่นอนนะครับไปเดินใช่ครับเดี๋ยว
มานะ มานะ อย่าไม่มานะ
stream ก็ตัดละ ตัดแปดเอ้สิบสองชั่วโมงอะ พี่พี่ เฮ้ยมันตัดไกลอยู่ว่ะ
ไหนวะอยู่ไหนวะ ไอ้พวกลาดีแบบถ้าไม่ได้ที่หนึ่งนะ กูบอกแค่นี้เลย
มันดาวขอซ้ำศพเต็มระบบนะพี่
ได้ไม่มีปัญหาครับ มาดิ
เฮียเพื่อนร่วมทีมก็ไม่คิดจะบอกเพื่อนนะ สมหัวแล้ว
เกาะหนึ่งนี่ไหมไม่ก็มาเต้นใส่พี่ตอนตอนที่ลงร่มเลยจำได้ไหมล่ะ ที่กูบอกกูเปิดหัวไปจะดาวแล้วอะ
ดูสิใครจะบูย่ามามา เฮ้ยเดี๋ยวตีมันกับเราแล้วมาดิ
เนี่ย
มาดิเนี่ยได้งัดเนี่ยเดี๋ยวตีมาตีเราเนี่ย
ใช่พี่แต่ที่มัน
เฮ้ยพี่นิวมารวมเลยพี่นิวมารวม
มาดิ ไอ้นิวมารวมเนี่ยไอ้นิว
เลย
เนี่ย
นี่กู
เฮ้ยมันดาว
นี่ไงพี่นี่ไงพี่ตรง airdrop เนี่ยดาวหนึ่ง
กูคนเดียวยังได้เลยเฮียมาดิมา
เฮ้ย
ไรดอกเหรอ
มาไอสัตว์มาเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยอยู่กับผมหมดเลย
ไปดิไปดิ
ดันผมอยู่เนี่ย
เออ หลังหินพี่หลังหิน
นั่งกินไหนวะ
ทางเอ็น
นั่งกินบนเหรอ
หลังหินข้างบนทางร้อยเก้าห้าพี่
หน้าผมเนี่ย หัวแตกไปดิกระจอก
มาดิ
สะทุนว่ะ
เฮ้ยอยู่อยู่หน้าผมตัวนี้ มาดิ
เดี๋ยวตูไปช่วยตรงไอ้อาร์มก่อน
กูคนเดียวยังได้สมเพศ
มาดิ
เต้นไอ้อาร์มเต้นไอ้อาร์มเต้น
กระจอก
เหลือตัวสุดท้ายพี่เหลือตัวสุดท้ายเรา
กุ๊ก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 
เต้นก่อน เออ
อะไรเด้อเด้อเด้อ
โคตรกระจอกเลย
โคตรกระจอกเลยครับโคตรกระจอกครับบอกแค่นี้แหละโคตรกระจอกเลยครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยดักตีมแต่เอาเอาตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
อ้าวตาย ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอตายแล้ว
ตายแล้วเหรอเอาตายแล้วเหรอเอาเอาดักตีมนะตายแล้วเหรอเอาเอา
โอ้ยโอ้ยโดนพี่ดียิงหัวแตกนะเออ
เอาตายแล้วเหรอเอา
สมเพศว่ะไอ้เหี้ย
เอาตายแล้วเหรอเอา
อย่างอ่ะ
เอาตายแล้วเหรอเอาไอ้เหี้ยงงเด้อ
อยู่หน้าผมตัวเดียวเนี่ยมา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 
ตัวสุดท้าย
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
มามา
เอ้ยเอาฟันไหมฟันไหมหยามดี ฟันไหม
ผมมีเคียวพี่เอาปะ
ผมว่าลุมฟัน เออลุมฟันยังไงก็ตายเชื่อผม
โอ้เดี๋ยวเกิดมันดีไปเก็บบทขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ไม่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 หมดหรอกมันยากพี่คือลุมโสมมันยังไงก็ยาก
ไอ้เหี้ยดูสภาพดูดูดักตีมดูสภาพดิไอ้เหี้ยโคตรกระจอกอ่ะ
สภาพ
งงนะงงนะใช่งงนะ โอ้เขาอยู่เดี๋ยวจะได้ของเขาสมควรจริง
ควายกระจอกชิบ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
หายสมเพศไอ้เหี้ยมีดยังฟันตายเลย
โอ้ ทุเรศมือฟันมีดฟันเหรอ
เอ้ยไม่
โอ้
เออเอามีดฟันตายเข้า
โอ้ไอ้เหี้ยโดนมีดควัน
เอ้ยไม่ไม่
หัวด้วย
ตายคนดูดูไว้นะ
ไม่ไม่กี้ไม่กี้ฟ็อกไม่กี้ฟ็อกซี่อะไรวะ
ฟังไว้นะ
ฟ็อกซี่ไอโมโมโนโมอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยมาเคนดังแล้วมา
แมนแมนอะไรสักอย่าง
มาเคนยักษ์เคนร้อยเปอร์เซ็นต์มาเคนบ็อกซี่โอ้โหคนดูดูทำตัวไอ้เหี้ยฟังไปนะผมนะพูดให้ฟังอีกรอบแล้วคนดูนะคนดูเกือบพันคนดูเนี่ยฟังนะ สังคมเกมเราอ่ะมันไม่ได้แย่ครับคนดูนะผมนะสังคมเกมเราไม่ได้แย่ครับผมแต่คนเนี่ยผมนะมีคนแบบพวกคุณเนี่ยผมนะที่ทำให้คนอื่นเขาด่าเกมเราอ่ะและไม่ต้องโทษที่เวลาคนอื่นเขาแซะเกมเราอ่ะ
ก็แต่ผม
เอ้ย
เพราะมันมี
เด้งอ่ะ
เอ้ย
คนที่
แป๊บนะ
เอ้ยพี่
คนน่ารักน่ารักอะครับมีเยอะแยะครับแต่เขามาเจอคนที่เหี้ยแบบคุณเนี่ยครับผมนะ
ไม่ เซิร์ฟเซิร์ฟปิดแล้วพี่เซิร์ฟปิดแล้ว
ฝากไว้ให้คิดนะ
เจอปิดนะครับ
ใช่น่าจะ
แฮม
ปิดแล้ว
ปิดแล้วมั้ง